อยู่หน้าขอนแก่นแหอวนถนน Lao Nadi ขอนแก่นแหอวนเนี่ยถนน Lao Nadi นี่มีสองที่นะ ตรงเมื่อกี้เนี่ยที่หนึ่งอยู่ประมาณกม.3แล้วก็ตรงไปข้างหน้าก่อนถึงมิตรภาพอีก ที่หนึ่งอยู่ประมาณ อยู่ประมาณกม. 0.5 ถ้านับจากมิตรภาพนะ อันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางถนนมิตรภาพแต่ว่าเราจะไปที่ Soccer Arena ตลาดต้นตาลแต่เราจะไม่ออกไปถนนมิตรภาพนะ เราจะไปเข้าตรงตลาด เขาเรียกว่าตลาดอะไรตลาด PS Home ใช่ไหมหรือตลาดตรงข้ามขอนแก่นแหอวนน่ะนะ ตรงนี้วัดสะทองนะ เริ่มต้นจากฝั่งตรงข้ามขอนแก่นแหอวน Lao Nadi ตรงกม.ตรงนี้กม.2เมื่อกี้น่าจะเป็นประมาณกม.3นะ ตรงนี้เขาบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ เจ้าดัง มีโอกาสจะมาลองดูว่าอร่อยไหม เตี๋ยวเรือเจ้าดัง อยู่ใกล้ๆกับเลยปั๊มพีทีมานิดหนึ่งเชียงซุปเปอร์สโตร์ ขายอะไรไม่รู้ เบเกอร์ช็อปเราก็ไม่เคยเข้านะ อันนี้กม.1แล้ว นะฮะ ถึง ข้าง ตลาดขอนแก่นแหอวนแล้วฝั่งนั้นก็เป็นขอนแก่นแหอวนเหมือนกันนะ นี่นะที่ผมบอกขอนแก่นแหอวนตรง Lao Nadi นี่มีสองที่เลย มันก็เป็นตลาดนัด เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ ตะวันใจดีเดี๋ยวไปตรงนี้จะไป ทะลุด้านหลังของตลาดต้นตาลนะ TS Home Lao Nadi 3ทางแคบ ต้อง เขาเรียกว่าต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันสักนิดนึง ในกรณีที่รถใหญ่ถ้าวิ่งสวนกันนะฮะ มันเป็น ทางโลคอลรถ ทางสัญจรแบบชาวบ้านชาวบ้าน นี่นะฮะตลาดต้นตาลตรงนี้ ถ้าตรงไปเมื่อกี้จะไปออกถนนบ้านกอกนะแต่ตรงนี้เราจะไปทะลุ ด้านหลังตลาดต้นตาล นั่นนะฮะถึงแล้ว เห็นไหมฮะ <laughs> สนามฟุตบอลหญ้าเทียมตลาดต้นตาลโน่นนะเห็นไหมฮะข้างหน้าน่ะนะ ไฟสว่างสว่างข้างหน้า นี่นะฮะ เทียมตัวนี้เขาแหละ แต่ผม จะไปจอดตรงนี้ดีกว่า มานั่ง ตรงข้างหน้านะตลาดต้นตาลเลยแหละ <laughs> ตัวนี้เป็นลานจอดรถตลาดต้นตาลเขานะ ก็จอดรถตรงนี้ก็เดินไปได้หรือว่าไปจอดข้างหน้าก็ได้ถ้าว่าง ไปจอดตรงสนามหญ้าเทียมนี่แหละนี่นะ สบายๆเลย ถึงแล้วฮะ ถ้าไปมากกว่านี้ก็ต้องวิ่งเข้าไปในสนามหญ้าเทียมแล้วแหละถอยออกสักนิดนึงเผื่อลูกบอลมันมากระแทก <laughs> โอเคเผื่อนักกีฬามากระแทกออกมาจะได้ไม่ชนรถโอเคเดี๋ยวเขาจะได้มาเก็บโอเค